ฮัลโหล ตอนนี้เรามาอยู่ที่สายสีเหลืองนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสมาใช้บริการนะคะ จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเป็นสถานีบางกะปินะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวจ๊อดแฟร์กันค่ะ ตอนนี้เรากำลังมาเข้าที่สถานีนะคะ ก็คือเรามาลงที่หน้าสถานี ซึ่งสถานีตรงนี้ที่เรามาลงก็จะอยู่หน้าแมคโครนะคะ ถัดจากตะวันนามานิดนึงค่ะ เราอยู่ฝั่งแมคโคร โอเค พอเมื่อกี้นั่งแท็กซี่มา แล้วก็มาลงตรงนี้เลย นี่ไงแมคโคร แล้วตรงนั้นก็คือเดอะมอลล์บางกะปินะคะ ตะวันนาแล้วก็เดอะมอลล์บางกะปิ ตอนนี้เป็นช่วงประมาณบ่ายสี่โมง ก็สถานีก็ยังโล่งๆอยู่แบบนี้นะจ๊ะทุกคน หรือว่าปกติก็โล่งอะไม่รู้ <laughs> อันนี้คือวิวจากบนสถานีอ๋อแค่ถ่ายดูว่าต้นไม้มันเขียวดีเฉย ไปเดินไปต่อ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้บัตรเครดิตเดบิต บัตรยูทิปของเรา ในการเข้าสถานีรถไฟฟ้ากันนะคะทุกคน เป็นการแตะกับเครื่อง อี เอ็ม วี ใช่ไหมอ๋ออ่านถูกบอกก็ไม่รู้ อาจจะใช่แหละ ไปจ้า เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราจะได้ส่วนลดเท่าไหร่ เพราะเขาเหมือนกับบอกว่า เนี่ย เห็นปะบัตร อี เอ็ม วี แตะเข้าออกด้วยบัตรเครดิตใบเดียวกัน ตึงๆ มันเหมือนจะมีส่วนลดอะถ้าเป็นเชื่อมต่อสายสีเหลืองกับ เอ็ม อาร์ ที อะเนี่ย จริงๆใช้บัตรแรบบิทได้ด้วยนะ แต่ยังไม่ได้เติมเงิน <laughs> ก็เลยใช้บัตรยูทิปดีกว่า ตึงแผนที่และราคานี้ถ้าสมมติว่าเราจะมาซื้อตั๋วนะคะ เราก็มากดตรงนี้ได้เลย อย่างตอนนี้เราจะไปสถานีลาดพร้าวเนอะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปต่อรถ จริงๆจ๊อดแฟร์มีสองสาขานะ ก็คือมีเราต้องไปสถานีลาดพร้าวนี่เห็นไหม เพราะว่ามันจะมีแบบเชื่อมต่อ ก็คือราคาสามสิบเก้าบาท เพราะว่าถ้าไปจ๊อดแฟร์ตรงเซ็นทรัลพระรามเก้าเนาะ ก็จะต้องไปต่อ เอ็ม อาร์ ที จ้า ไปลงสถานีพระรามเก้า มีอีกจ๊อดแฟร์หนึ่งด้วยนะ อยู่ตรงแดนเนรมิต ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปจ๊อดแฟร์ไหน เอาใช้บัตรยูทิปเนาะ แล้วเขาแตะตรงไหนอะแตะข้างบนเหรอ ใช่ไหมอ๋อใช่ปะ อ้าวทำไมอ่ะ หมด ขอบคุณค่ะ <laughs> มิติใหม่ งงเลยจ้ะ ซึ่งทุกคนเรามีความงงนิดนึงนะ ก็คือเราใช้บัตร YouTrip ใช่ไหม YouTrip YouTrip ของเราตึ้ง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 ในการแตะใช่ปะแต่ว่าตรงที่ที่แตะที่จะเข้าอ่ะ มันไม่มีเครื่องให้แตะ อี เอ็ม วี เออคุณรปภก็เลยบอกว่าต้องไปแตะที่เครื่องตรง ตรงประตูทางเข้าที่มันจะแบบไม่ใช่ประตูอัตโนมัติอะเป็นประตูที่คุณรปภต้องเปิดให้ นั่นแหละ กำลังสงสัยว่าเอามาถูกทางไหม แต่คิดว่าถูก เพราะว่านี่ไปทางนี้ ไปทางลาดพร้าวร้อยหนึ่ง อันโน้นไปสำโรง เราไม่ไปสำโรง ซึ่ง ดีแท็ก ทางโน้น
สถานีต่อไป ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด Next station ลาดพร้าว seventy-one.
ตัวของ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform. ต่อไป มหาไทย Next station มหาไทย
ตอนนี้เรามายืนอยู่ตรงที่ข้าง ข้างหลัง เพราะว่าข้างหน้ามุ่งไปทางโน้นใช่ป่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้างหลัง เพราะว่าโมโนเรลอันเนี้ยก็คือจะแบบเหมือนไม่มีห้องห้องคนขับนะ เราก็สามารถที่จะมองเห็นตรงหน้าต่างได้ แบบนี้ เตี้ยวดูดิ อุ้ยใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่า วิวก็คือวิวตึกจ้า โอ้
ส่วนรวม รถไฟฟ้า สถานี ขอความกรุณาผู้โดยสาร ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเข้าแถวต่อและวางสัมภาระหลังเส้นเหลือง
ลงมาแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆมีบันไดเลื่อน แต่ว่ามาเดินลงบันได โอเค ออกกำลังกายจ้า เราแตะตรงทางออกไม่ได้ เราต้องไปแตะที่เครื่อง อี เอ็ม วี อันนี้นะจ๊ะ แล้วก็แตะ เรียบร้อย แล้วก็ออก แล้วเราก็ไปต่อ เอ็ม อาร์ ที ไปตามเขา โอเค เดี๋ยวเราไปต่อ เอ็ม อาร์ ที กันนะครับทุกคน ตึงนี่ไงเขาก็จะมีป้ายบอกอยู่นะ สีน้ำเงินตรงไป สายสีเหลืองเลี้ยวไปทางนี้ หรือว่าสีน้ำเงินไปทางนู้นก็ได้ แต่เราก็ตรงไปทางนี้ละกันนะจ๊ะ อ๋อ ให้ไปลงลิฟต์เหรอ น่าจะลิฟต์แหละ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะครับ ด้วยลิฟต์ที่อะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ย นี่เขามีอันนี้ด้วย แนะนำเส้นทางนี่ไงทางนี้ หันไปดูดิ แมวถ้าคนจะอ่านทันไหม <laughs> อ๋อ นี่ไงมันคือตัวอาคารใช่ป่ะว่ามีชั้นไหนเป็นอะไรบ้าง
Basement floor.
แล้วก็มีป้ายนี้ด้วยนะ เออเดี๋ยวเราลงก่อน <laughs> ขอบคุณค่ะ อ่ะ อ๋อ โอเค เออแต่อันนี้ก็ดีนะ ไม่ต้องเดินเยอะดี โอเค เราเข้ามาที่ใน เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวนะคะ เส้นที่คุ้นเคยไม่เหมือนสายสีเหลืองที่เพิ่งขึ้นครั้งแรกเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะนั่งจาก เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวไปที่ เอ็ม อาร์ ที สถานีเซ็นทรัลพระรามเก้ากันนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่จ๊อดแฟร์มีร้านอะไร มาถึงเซ็นทรัลพระรามเก้าแล้วนะคะ ถ้าเราจะไปจ๊อดแฟร์ก็ให้เราออกทางออกสามนะคะ ตึก ตึก G Tower เพราะว่า จะใกล้กว่า หรือจะจะไปทางเซ็นทรัลก็ได้ มันก็มีทางทะลุจากเซ็นทรัลนะ แล้วแต่ ส่วนเราก็ออกทางนี้แหละจ้า แป๊บแล้วเดี๋ยวเราก็เดินทะลุตึก G Tower ข้างหน้านี้ไปนะคะ เพื่อที่จะออกไปจ๊อดแฟร์ ถ้าจะไปจ๊อดแฟร์ก็ให้เลี้ยวตรงนี้นะจ๊ะ เดินผ่านหน้า เค เอฟ ซี มาค่ะ แล้วก็มาขึ้นบันไดเลื่อนตรงนี้ ตึ้ง อันนี้คือเราอยู่ในตึก G Tower นะคะ เดี๋ยวเราจะออกทางออกตรงตึก G Tower เพื่อเดินไปจ๊อดแฟร์กันนะทุกคน นี่ไง ทางนี้ ตึ้ง ไปจ้า ตึ้งออกมาข้างหน้าตึก G Tower แล้วนะคะ เมื่อก่อนจะมี food truck ตรงนี้ด้วยนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็คือมีแค่เท่าที่เห็นเมื่อกี้นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเราก็เดินไปทางนี้นะคะ ไปทางตึก Unilever เราก็เดินตรงมาตรงนี้นะคะ ตามทางเรื่อยๆเลย ตรงป้ายเบลแล้วก็จะมีคำว่า entrance ซึ่งจริงๆเขาไม่ได้บอกว่าให้ entrance เข้าจ๊อดแฟร์นะ เขาหมายถึงเข้าตึกเบลกับ Unilever แต่ว่าตรงนั้นแหละ ตรงที่ป้ายชี้เข้าไปอ่ะแล้วเข้าได้เลย พอเราเดินมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะเจอทางเข้าจ๊อดแฟร์จากทางนี้ ไปดูกันจ้าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ วันนี้เราจะพามารีวิวนิดนึง มันเป็นแบบกดอะทุกคน ดูดิ เขาคือชานมแบบกด แล้วเราก็แบบเลือกได้เลยเหรอ แล้วแก้วอยู่ตรงไหน จริงๆก็จะเป็นที่นั่งชิลนะคะ ตอนกลางคืน ฟิว ตอนที่เรามาตอนนี้ก็คือ คนน้อย ตอนที่เรามาตอนนี้ก็คือคนน้อยอยู่นะ เพราะว่ามันแบบเพิ่งเปิดจ้า เขาน่าจะเปิดแบบสี่โมงถึง ถึงเท่าไหร่อ่ะห้าทุ่มเหรอสี่ทุ่มเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตึ้ง มีซีฟู้ดถาดด้วย แค่ยัง ถ้าสั่งก็มีโต๊ะให้นั่งแบบนี้นะครับ จะมีพวกของหวานประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็น่ากินดูดิ อุ้ยเคฟสวยอะสีรุ้ง จริงๆเขามีร้านน้ำมะพร้าวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ซึ่ง ถ้าเราข้ามถนนมาก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับทุกคน มีทะเลเบนโตะด้วย อุ้ยนี่ไงน้องมะม่วง signature ทุกคนอันนี้น่ารักมาก มันเป็นน้ำสีสีอ่ะ แล้วมันแบบสีสันมากเวอร์ น่ารักอ่ะ เขาคือร้านมูนาชิคิทเช่นนะคะ มูนาคิทเช่น เราชอบกินมาก ข้าวหน้าเนื้ออร่อย แล้วก็มีทาโกยากินะ ทาโกะหมึกยักษ์สี่ลูก อืม มีทาโกะหมึกกุ้ง แล้วก็มีรวมปะ ซึ่ง แล้วนี่ feel บาร์ ประมาณนี้ เราชอบอันนี้อ่ะ เมนูน้ำขวด ซึ่ง เลมอนเหรอ ลูกใหญ่มาก เพิ่งเห็นว่าตรงนี้เป็นชาไทยครีมชีสอะของร้านนี้ ครีมชีสเขาดูเยอะมาก ร้านไอศครีม แล้วก็มีไมโลโคตรวิป เออโคตรวิปจริง แต่ มีอันนี้ด้วย เอ้ยมีเทปันยากิด้วยอ่ะทุกคน อาบิงซู เรากำลังไปเดินตามหาไอศครีม soft serve อยู่นะทุกคน เฮ้ยโซนนี้เป็นรวมแบบของหวาน มีอันนี้ด้วย เคปเย็น อุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ โอ้คุณน้องหมาเห่า นี่ไงไอศครีม soft serve ร้านนี้ เดี๋ยวเรา กินไอศครีม soft serve กันนะคะ ซึ่ง ได้มาแล้วนะจ๊ะ มิลกี้ไซส์ S ในราคา ยี่สิบ บาท ตังตัง วันนี้จะอาจจะเป็นการรีวิวแบบเร่งรีบนิดนึงนะ อันนี้เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกับ จ๊อดแฟร์แล้วนะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมารอขึ้นรถแม่ เราจะติดรถแม่กลับบ้าน กำลังมองอยู่ว่ารถคันไหนรถแม่วะ <laughs> เออเรากำลังจะขึ้นรถแม่กลับบ้านนะ เราก็เลยเดินได้แบบ ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็แบบรีวิวร้านให้ดูเท่าที่รีวิวได้มาสักครู่นี้นะครับทุกคน ก็แนะนำว่ามาสักช่วงแบบ สี่โมง <laughs> ครึ่งสี่โมงครึ่งห้าโมงห้าโมงห้าโมงก็ได้ห้าโมงถึงห้าโมงครึ่งคนไม่ค่อยเยอะดี จึงตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนรถเลยนะคะ เรากำลังจะกลับแล้ว จบการรีวิวในทริปนี้ บายบายด้วยตึก G Tower ครับ